From the blue corner, he is 26 years of age, stands 190 centimeters tall, with a record of 47 fights, 35 wins, with 2 draws, representing Scotland. Please put your hands together for Alex McGregor.
สกอตก้านยาวครับอเล็กซ์แม็กเกรเกอร์ครับแชมป์มวยไทยยุโรปจากสกอตแลนด์ครับ190เซนติเมตรนะครับคนนี้โอ้อย่างยาวครับ อายุ26ปีครับ73กิโลกรัมครับ โอ้โหดูช่วงขาครับ ก้าวขึ้นเวทีนี้สบายๆเลยครับ โอ้สูงยาวจริงครับอเล็กซ์แม็กเกรเกอร์และที่สำคัญไปซ้อมที่สิงห์ป่าตองซะด้วยครับ แกร่งแน่นอนครับ
นักชกมุมแดงครับอายุ 32 ปีจากบุรีรัมย์ประเทศไทยครับ สูง 178 เซนติเมตรชกมาแล้ว 50 ไฟต์ชนะ 37 ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้แซมมี่ แซมมี่มวยไทย from Thailand.
มาถึงคิวของนักชกพันเก่าครับ Boxing City บุรีรัมย์ แซมมี่แซมมี่มวยไทย ประสบการณ์สูงครับรายนี้ครับในวัย 32 ปี เหนือใต้อีสานออกตกครับไปมาทั่วเลยครับแต่ว่าวันนี้ครับมาขึ้นเวทีที่ช่อง8
มาเทียบสัดส่วนกันครับโอ้โหส่วนสูงต่างกัน12เซนติเมตรครับ178กับ190อายุต่างกัน6ปีครับแซมมี่32อเล็ก26ครับ อ่ะ มาเทียบกันเห็นโอ้โหอย่างลอยครับแซมมี่ครับ ต้องโค่นต้นตาลจากสกอตแลนด์แล้วล่ะครับวันนี้
แซมมี่ว่าสูงเลยนะครับ178ครับก็ถือว่าเกินมาตรฐานชายไทยครับแต่ว่ามาเจอมาตรฐานชายจากสกอตแลนด์ครับ190เซนติเมตรครับอเล็กซ์แมคเกรเกอร์
แล้วดูแข้งขายาวและดูครับเป็นมวยด้วยครับ โอ้ออกอาวุธนี่ไม่มีเคอะเขินเลยครับอเล็กซ์ ก้าวแทงครับแซมมี่ ไม่เคยเจอแน่ๆครับสูงยาวแบบนี้ครับ
โอ้ไม่ทราบว่าแกกินหลอดไฟนีออนเป็นอาหารหรือเปล่าครับขาวจั่วจริงๆครับอเล็ก
คืนด้วยแข้งครับ ดูครับว่าจะใช้วิธีการแบบไหนครับแซมมี่
ไต่พับในครับสวย
ต้องหยุดอเล็กให้ได้ครับ ดูเลยครับจ้องดูตั้งแต่ช่วงล่างยันช่วงบนเลยครับแซมมี่ครับจะเอายังไงดีครับ โอ้โหอยู่ดูหัวแข้งของอเล็กซ์ครับ
โอ้โห แม่ดูแบบนี้เร็วแรงแล้วก็หนักนะครับ
ขยโยกขยโยกเข้าไปครับอเล็กซ์ ง้างง้างแซมมี่เตะอุ้ยแม่
โอ้ยหลุด
เตะพับในครับอเล็กซ์
ค่อยๆตอดไปเรื่อยๆครับอเล็กแมคเกรเกอร์
ก็ยังหาทางจับจังหวะอยู่ครับอเล็กซ์
โอ้โหแข้งซ้ายมาครับข้วาโดนคืน
โอ มีคืนไม่พอแถมอีกต่างหากโอ้หมัดส้วยครับแซมมี่
โอ ย
ต้องอาศัยจังหวะหลุดของอเล็กนี่แหละครับ
จิ้มขวาลำตัวครับยังห่าง แหมกวักมือเรียกแล้วครับอเล็กแมคเกรเกอร์ครับ แม่บอกพี่เดินมาหน่อย น้องเริ่มเหนื่อยอ่ะหวดไปครับพับใน
โอ้โหดูหัวเขาเต็มชายโครงเลยครับอเล็กโอ้ขาแกยาวจริงๆครับ อ่ะหวดคืนครับแซมมี่
แม่ก็ถือว่าเตะคูเตะปรามเลยแล้วครับเสียงดังครับ ยันไว้ยันไว้โอ้ยเสียหลักเองครับ
แม่เหลี่ยมมวยครับเหลี่ยมตัวครับแซมมี่ครับเก๋าครับ โอ้อเล็กนี่ดูท่าในถ้าโดนเตะสัก 2-3 ทีนี่ตัวจะแดงหรือเปล่าครับ โอ้ตัวแกขาวมากครับ
ขยับใกล้ครับอเล็กครับแทงเข่า แต่ว่าแซมมี่นี่แกนิ่งครับนิ่งจริงๆครับไม่ว่าจะอเล็กมาไม้ไหนนี่ไม่มีชะงักไม่มีหยุดหวดขวาไปครับหน้าที่มีเตะมีให้เตะมีให้ต่อยครับ
จะก้าวแล้วเสียบยังไม่ถึงครับอเล็กได้แข้งครับ ก็ยัง หาจังหวะอยู่ครับ อ่ะหมดยกที่หนึ่งครับ โอ้โห ยิ่งชูมือไปได้ยิ่งยาวจริงๆครับแขนแกครับอเล็กซ์
ดูภาพช้าครับ ทำไมติดบังนี่มีสิทธิ์เต็มข้อครับก้านคอ
โอ้จิ้มซ้ายสวยครับเนี่ยครับช่วงยาวกว่าได้เปรียบแบบนี้ครับ เตะมาก็เตะคืนครับก้าวแม่ดีครับหมัดนี้ของแซมมี่ครับลักต่อยได้สวยครับ ขวางแทง โดนกวาดไปครับแม่แซมมี่เหลี่ยมเก๋าครับ โอ้ยเข่าลูกนี้เขาเต็มชายโครงครับ
ลุยต่อยก2ครับ
อ่ะแซมมี่จะย่ออเล็กซ์อย่างไรครับ เดินเร็วขึ้นแล้วครับอเล็ก แข้งนำ แข้งมาอีก
โอ้โหเป็นมวยสูงที่เป็น
โอ้ยศอกน่ากลัว
มวยสูงที่เป็นสายบู๊นะครับอเล็กแมคเกรเกอร์ครับ ขยับไปครับโอ้ฮุกซ้ายครับโดนไปปลายหมัด อาจจะต้องเสี่ยงเดินใกล้สักนิดอ้าวโดนซ้ายเลยครับ
แข้งซ้ายคืนมาครับอเล็กซ์ ออกมาดีครับแซมมี่อเล็กจิ้มซ้าย
โอ้แบบนี้ครับสับไปพับนอก
โอ้ยจิ้มลำตัวครับคืนอเล็กซ์
แหมเริ่มโดนเยอะนะครับอเล็ก
แซมมี่ดักแม่นๆแบบนี้แหละครับ โอ้แต่
อุ้ย
ขาแกยาวจริงๆครับ โอ้
แม่ต่างคนต่างไม่ถอยนะครับ แซมมี่ก็ยืนกลางเวทีครับรอเลยครับ ให้อเล็กแม็กเกเกอร์เดินมาครับฮุกซ้ายยังไม่เข้า แข้งขวาโดนเต็มๆ
คืนด้วยแข้งซ้ายครับอเล็กซ์
โอ้เริ่มออกอาวุธมากขึ้นครับเริ่มจะไหลลื่นขึ้นเลยครับ
จิ้มแล้วล้วงลำตัวครับอเล็กซ์
แซมมี่
โอ
โอ้้
ยเตะหลุดอีกครับแซมมี่
ย เข้ามาโอ้โดนฮุกซ้ายลำตัว
อ้าว แลกกับเข่าครับ แข้งซ้ายดีด แต่มีเดินโยกเข้ามา โอ้ยหมัดซ้ายแลกกับแข้งขวาครับ อ้าวเดินบ้างครับอเล็กซ์ ตี ขวางแม่จะสับศอกยังดีว่ากันได้ครับแซมมี่
แม่ดูแล้วแซมมี่ก็ไม่ได้ตกใจครับอ้าวฮุกซ้ายลำตัว
ระวังศอกอเล็กด้วยครับดูครับ
เกี่ยวไว้จะกวาดแม่ไม่ล้มครับ ฮุกซ้ายลำตัวอีกเอ้า
โอ้แลกกัน
โอ้เนื้อตัวเริ่มจะแดงขึ้นมาแล้วนะครับอเล็ก
โอ้แข้งซ้ายดีครับโอ้ยแต่โดนเข่าลูกนี้ครับ
โอ้ถ้าแทงสวนนี่มีสิทธิ์ถึงคางเลยนะครับ
นี่ครับ น่ากลัวครับขาแกยาวมากครับ โยกหวดแข้งขวา
โอ้โตสวยครับ โอ้แข้งของแกนี่ชวัดเฉวียนบริเวณก้านคอของแซมมี่เลยครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา
เผลอไม่ได้เลยนะครับแซมมี่ต้องระวังตัวตลอดเวลาครับผ่านไป2ยกครับ โอ้ยังใกล้เคียงกันอยู่ครับ แหมระทึกจริงๆครับคู่นี้ครับ แซมมี่ก็ดักจังหวะ2ได้ดีดูครับแข้งเข้านะครับ นี่หมัดซ้ายของแซมมี่ครับโอ้ยหน้าลอยไปเหมือนกัน สับล่างครับ
โอ้โหลูกนี้ต่อยลำตัวเต็มๆเลยครับ โดนไปเยอะนะครับแต่ว่าฐานล่างยังแน่นนะครับแซมมี่
โอ้แต่แข้งขวานี่ออกได้ดีครับแซมมี่โอ้โหนี่โดนหมัดขวาครับ โอ้ก้าวแล้วเสียบนี่หน้าอกเลยครับ แม่ขวางกะจะสับศอกครับดีว่ามันไม่โดนครับ ดูแข้งซ้ายโอ้โหพลาดกันไปถึงนี่ทัดดอกไม้เลยครับ ครับยกตัดสินแล้วครับยกที่3ครับ
ลุยกันต่อครับ มันระทึกใจกับเด็ดมวยเดือดครับวันนี้ หุกซ้ายยังห่างครับ เหมือนเดิมครับอเล็กแม็กเกรเกอร์เป็นฝ่ายเดินเข้าหา
โอ
โอ้ย
้ยเสียบเข่าน่ากลัวครับเอาอีกแล้ว เอาแซมมี่แข้งจะหยุดอยู่ไหม
โอ้ย
เอา โอ้ดูมี
เดินแล้วน่ากลัวครับ
อาการครับแซมมี่ครับโดนตี
อ๋อลูกนี้ครับเวียง โอ้เดินแล้วน่ากลัวจริงๆครับอเล็กแม็กเกรเกอร์
โอ้แล้วแข้งขาแกยาวครับ จังหวะเดินน่ากลัวมากครับ แซมมี่ต้องป้องกันตัวดีๆครับ
โอ้เจอเข่าไปนี่หายใจยาวเหมือนกันนะครับแซมมี่ อย่าไปโดนเยอะครับอย่าไปโดนที่เดิม ขยับมาครับถีบซ้ายเกี่ยวไว้ครับคืนด้วยแข้งซ้าย
เข่าอีกแล้ว
โอ้เต็มรักเต็มเลิฟนะครับบริเวณหน้าอก เข้ามาอีกโอ้โหจะชวนทะเลาะวงในครับแซมมี่ว่ายังไง
โอ้โหแซมมี่แม่ต้องหนีให้ออกครับ
โอ้โหไทยยกที่แล้วเดินแบบนี้นี่แซมมี่เหนื่อยเลยครับ
โอ้มีงัดศอกอีกครับโอ้ย
โอ้ย
แซมมี่ยังไงตัวแข็ง
โอ้ยืนถอนหายใจครับ แม่ลูกนี้ยังบังไว้ได้ครับเจอเข่าซ้ายโอ้โหเหน็บไปอีก
ทีหนึ่ง
โอ้โห
อีกทีหนึ่ง โอ้ย ชักจะตัวแข็งครับแซมมี่ครับ โอ้ต้องออกแข้งบ้างครับแซมมี่
แม่เหมือนจะช็อตไปหรือเปล่าครับช็อตไปไหม
อ่ะมี
ไป โอ้โหโอ้ย
โอ้ ย
ศอกครับ แม่เห็นแล้วครับอาการแปลกๆครับแซมมี่
เหนื่อยหรือเปล่าครับหายใจไม่ทันครับ
ลุกไม่ไหวครับมันมึนครับมันมึนครับ มันมึนครับ
โอ
เรียบร้อ้ยครับ
ยไปเลยครับโอ้
อ้าวโหพาพี่ตู่ลงไปด้วยครับ
ยโห โอ้ดอกศอกดอกสักครู่นี้ครับเต็มเต็มเลยครับโอ้
โอ้โหว่าเลยครับโอ้โห ทางด้านของอเล็กนี่แกเดินแล้วน่ากลัวจริงๆ
โหความยาวความใหญ่เนี่ยครับดูครับ
นี่ครับ My Elbow ครับ
ก็น้ำหนักเท่ากันนะครับแต่ส่วนสูงนี่มันเป็นเรื่อง แหมทางพันธุกรรมครับ นักมวยนี่ต่อยกันที่น้ำหนักครับ โอ้ยังตาลอยอยู่เลยครับแซมมี่ครับดูภาพช้าอีกทีครับ แต่ช่วงต้นยกยังมีโต้ดีอยู่ครับแซมมี่
โอ้โหแล้วดูครับแทงไม่สะเทือนซะด้วยครับ
โอ้โหแต่บโดนแทงนี่สะเทือนเลยครับ
แหมพยายามปิดครับในช่วงต้นยกครับแรงยังมีครับแซมมี่ โอ้นี่ก็หายใจแทบไม่ทันเลยนะครับดูจากอาการ
นี่ครับหูเข่ายัดเข้าไปครับเต็มลิ้นปี่ครับ
กระโดนสะสมมาเรื่อยๆนะครับ
นี่ครับตี ตี แล้วจังหวะนี้ไล่แขน แล้วก็ฟัน นี่ครับ
โอ้โห ฟันเต็มหน้าเลยครับศอกขวา
โอ้ นั่นไม่ได้ยิ้มนะครับแซมมี่ครับ <laughs> อาปากหวอครับ งงครับ พยายามเรียกสติสัมปชัญญะครับ โอ้แต่มันไม่มาครับ
And ladies and gentlemen, we have here our winner by way of knockout in round number 3 from the blue corner.
แล้วก็เป็นอเล็กซ์แม็กเกรเกอร์ครับ เจ้าหนุ่มร่างโยงจากสกอตแลนด์ครับคว้าชัยไปได้แบบ Knockout ในยกที่3ครับโอ้โหศอกอันตรายครับสูงยาวเข่าดีมีศอกครับ